สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวเช่นเคยครับ มาครับพี่น้องหลังจากที่เราหาเห็ดมาได้นะครับ บ่าวบาสก็สิได้มาลงมือล้างครับผม ล้างเพื่อเก็บไว้กินช่วงที่หาเห็ดไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเห็ดของเราครับมีหลากหลายชนิดนะครับ ก็จะหนักไปทางเห็ดไข่ขาวนะครับผม พร้อมกับเห็ดกอแดงครับผมนี่ อันนี้กับบ่าวบาสก็สิได้เริ่มล้างครับผมล้างเพื่อเก็บไว้นะครับผม ในอนาคตก็ประมาณช่วงปีใหม่ก็จะ ขายได้นะครับ หรือไม่สำหรับท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่เก็บมาสดๆนะครับ เห็ดป่าเลยนะครับผม นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวบาบาเสได็จล่างลงมือล้างครับผม รอรับชมกันยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม มาครับพี่น้องเริ่มล้างกันเลยครับผม หามาสดๆเราก็ล้างสดๆครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่สองแล้วนะครับ หลังจาก น้ำแรกเราก็ตัดขาเขาแล้วนะครับนี่ ตัดขาเพื่อทำความสะอาดครับตามดอกตามกลีบเขานะครับ เห็ดสิยะบ่ยะเขาก็ต้องเน้นที่กลีบครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้ากลีบบ่มีขี้ดินบ่มีหยังนี่ก็ถือว่า กินจะได้กับบ่ยะครับผม ไป เมืองกันไปยาวๆพี่น้อง สะอาดทุกดอกนะครับ เห็ดของบาวบาทนี่ใส่ใจคุณภาพแห้งครับ โว้โห คุณภาพ หักเปลาะเลย เอ้ยมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ต้มบักหอยก่อนเด้อ
ครับ สาวหน่อยเพิ่นก็สิต้มบักหอยกินข้าวครับพี่น้อง หลังจากที่
บ่กินดอกเขานี่กินซื่อๆนี่ล่ะ
บ่าวบาทได้ไปงมมาเมื่อวานครับช่วงค่ำๆ ก็ถือว่า หยุด
วายนะ
เพราะว่าเมื่อวานบ่าวบาทกับวานปลาเนาะก็ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็งมหอยไปนำพี่น้อง
คือว่าเขาเห็นบอกหอยนะจ๊ะ
สวยๆเลย อันนี้ก็สิล้างอีกน้ำนึงก็ถือว่าใส่ได้แล้วครับพี่น้อง หลังจากนั้นบ่าวบาก็สิได้ไปลวก ลวกหรือว่าสะดุ้งผ่านความร้อนนะครับ แต่ไม่ถึงให้เห็ดถึงขั้นสุกนะครับ ก็จะแค่สะดุ้งพอเห็ดแบบผ่านความร้อน เราก็จะจับใส่ถุงนะครับ แล้วก็จะนำใส่ตู้ฟิตของเราไว้ ส่วนมากนี่เห็ดสิขายดีช่วงปีใหม่เด้อพี่น้อง เพราะว่าไอ้ลูกท่านหลานเธอแขกไปไทยมาเพิ่นก็สิลงมาแต่กรุงเทพครับ ลูกหลานแต่ละคนแต่ละเฮือน มาเพิ่นก็สิมาหาสาวน้อยก็เลยแหละมีเห็ดบ่เพิ่นว่าเลยตัวบ่าวบาทก็บ่อยากขัดเพิ่นดอก ขายพอมีรายได้เนาะครับเนาะพี่น้องกีบขาวๆเลยครับนี่ นี่ เขียวใสปิ๊งนี่ก็จะเป็นเห็ดก่อแดงนะครับ ดอกยังแข็งๆอยู่เลย พอเพิ่นแบบว่ามือสองมือสามมือไปเพิ่นก็สิเปลี่ยนออกเป็นสีออกเหลืองๆครับ จากที่เป็นสีแดงๆก็สิเริ่มหายสะอาดแห้งครับ สะอาดจนใสเพิ่นเลยพี่น้อง ใสมันวาวเลย รับประกันคุณภาพนะครับ ยังไงก็ไม่หยะ
ลมจุดปั๊บเพิ่นสิมาทันทีเลยลมเห็นไหม
เขาโคกเขาป่ากับช่วงนี้ก็มีพี่น้อง FC เพิ่นก็ทักอยู่ในโคกในป่าหลายได้พี่น้องมื้อนี้เข้าไปมื้อนี้ก็เพิ่นก็ทักมาหาสาวน้อยมื้อนี้หมานบ่ลงคลิปยังน้อเพิ่นยังว่าอยู่สำหรับคนเฮ็ดคลิปคือบ่าวบาสาวน้อยก็ยิ้มพี่น้องก็ถือว่ามี FC เพิ่นฮู้จักครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่อยู่ในป่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในป่าอยู่ในหมู่บ้านครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ นี่ก็ ถ้าไว้
ติดบ่ล่ะครับพี่น้องครับ
นี่ถ้าไว้อีกมือนึงก็คือสิเฒ่าทิ่มนะครับพี่น้อง เห็ดกอแดงหรือเห็ดน้ำหมากนะครับ
โอ้พี่น้องครับ
ถามว่าแสบบ่มันก็สิกึดๆคือเห็ดไข่เฮานี่แหละครับพี่น้อง
ทำไม
ดอกแตกๆ
จุ๋มไฟไม่ติดล่ะครับพี่น้องครับ
เราต้องมีความพยายามนะสาวน้อย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
บอกตัวเองไหม
หรือว่าแหลนตำนั่นเอง มื้อนี้ก็เห็ดไข่เขียวได้2ดอกพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็ออกหลายมื้อนี้เพิ่นก็ออกน้อย นี่ครับ เห็ดไข่เขียวนะครับ น้ำที่ล้างเห็ดนี่ก็เป็นน้ำฝนเด้อพี่น้อง น้ำฝนที่เฮาโตงไว้ในโอ่งใหญ่นี่แหละครับ ดอกนี้เพิ่นก็สิมีการกินของ พวกหอยทากหรือไม่ก็พวกกิ้งกือครับผม แต่ก็เพิ่นก็ให้เฮามาคืนนั่นแหละครับ เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็ให้มนุษย์ต่อ สวยๆเลยครับ ผัดใส่ปลากระป๋องนี่หูสุดยอดเลยพี่น้อง สไตล์นี่นะ จุดนี้ก็สิเป็นจุดน้ำที่3แล้วเด้อครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นน้ำสุดท้ายของบาวาครับเพราะว่าบาวาสิล้าง3น้ำครับ
ทางผีกับสามหน้าไม่กันเหรอพี่น้อง
ทางสาวน้อยก็จะได้ไปเศร้าบักหอยครับพี่น้อง เพิ่นอยากกินบักหอยลวก เพิ่นตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอู้ยแซ่บคักแซ่บแน่ เผ็ดจนปากโปหมดพี่น้องเอ้ย ไปพ้อเห็ดปวกขาวฝูงใหญ่หนึ่งพี่น้องเฒ่าหมด โอ้ยเสียดายจนว่า อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับพี่น้อง เป็นเสียงสาวหน่อยเศร้าหอยครับผม หอยจูบบ้านเฮานี่นะครับ
อยู่เบิ่งบ่
หน่วยใหญ่ๆเลย
เห็นบ่ล่ะ
บ่เห็นจ้า
ไฟบ่มีช็อตเอา โอ้โหจะเอาใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เย็น จับให้หน่อย
เห็ดปวกจิกครับได้ดอกเดียวมื้อนี้ คลิปนี้ก็สิยาวนะครับพี่น้อง ดูคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดซับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบาสด้วยนะครับผมกับสาวน้อยครับผม ช่วงนี้ก็สิมีเสียงรถปลาเงินเส้นมา เสียงเล็ดลอดเข้ามาในเด้อพี่น้อง เป็นปลาเงินเซ็นครับ ปีใหม่เพิ่นก็สิมาเก็บตังค์จังซี่นะครับเพิ่นก็สิมาเหล่ขายเหล่เส้น ปลานิลปลาในปลาบึกปลา นี่ก็จะเป็นน้ำปิดท้ายครับพี่น้องน้ำที่3นะครับผมหลังจากนี้ก็ บ่าวบาก็สิได้ซาวขึ้นแล้วก็สิได้ไปลวกไปสะดุ้งน้ำร้อนครับเดี๋ยวเมืองวิธีการครับผม มาครับพี่น้องช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงลวกเห็ดหรือสะดุ้งเห็ดนะครับเพื่อผ่านความร้อนแล้วเราจะได้เก็บเข้าตู้ฟิตนะครับผม ใส่ไปเลยครับ น้ำเดือดๆน้ำพดๆนี่แหละครับ ปิดน้ำด้วยค่ะ น้ำเต็มแล้วมั้ง หลังจากที่เฮาลวกน้ำร้อนครับพี่น้องแล้วก็ เอาไปแช่ไว้ในน้ำธรรมดาเฮาอีกครับ เพื่อสิให้เพิ่นเย็นลงแล้วก็สิได้เอาใส่ถุงครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสุกเกินนี่เห็ดเฮาเวลาเอามาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินมันสิบ่กรอบครับพี่น้อง ขนาดนี้เนี่ยเวลาเรามาทำกับข้าวกินนะครับไม่ว่าจะเป็น ปีนี้หรือปีหน้าครับผมเห็ดของเราก็ยัง จะเหมือนเห็ดสดครับผม ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ
โอเคก็ได้
ขั้นตอนนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง สมมุติเวลาตามกลีบที่มันมีไอ้ขี้ดินครับ หรือพวกแมลงอะไรไปอาศัยอยู่นะครับ มันก็จะตายแล้วก็มันก็จะออกมาครับนี่ เวลาเราลวกจั่งซี้ครับ เวลาเรากินเราก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็บ่ยะ เห็ดของเราก็จะไม่แตกด้วยเวลาผ่านการสะดุ้งความร้อนครับ ประมาณนี้ได้แล้วครับนี่ เห็ดเพิ่นก็สิเหนียวๆนี่ครับ เด้งดึงเด้งดึงเลยแหละพี่น้อง สูตรนี้บ่าวเฮ็ดมาตลอดครับบ่าวบาทเฮ็ดมาตลอดเลย เพราะว่าเห็ดของเฮานี่สิมีคุณภาพครับ เวลามาเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน จะคล้ายกับเห็ดที่เห็ดเราล้างสดเลยครับ เวลาออกมาทำอาหารนะครับ ตักขึ้นก่อนครับ ล็อตสุดท้ายครับ
นี่มันคือหยังหยัง
อันนี้ก็เป็นกระทะสุดท้ายครับ ได้สำลีแล้วพี่น้องนี่ก็ได้ประมาณถุงสองถุงพุ่นละครับ ครับ นี่ จากเห็ดหลายๆครับพี่น้องก็สิเหลือประมาณนี้แหละครับ เหลือหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปให้สะเด็ดน้ำครับนี่ เห็ดสะอาด นี่เห็ดบ่ยะครับ นี่ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เวลาผ่านความร้อนเพิ่นแล้วก็สิเด้งดึงเด้งดึงเลยครับ นี่ หลังจากนี้ก็บ่าวบาทสิไปพักสะเด็ดน้ำไว้ครับ แล้วก็สิรอแพ็คใส่ถุง เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับผม มาครับ หลังจากนี้ก็เอาเห็ดใส่ถุงครับผม เพื่อเตรียมเข้าตู้ฟิตของเรานะครับ ถุงกันถุงน้อยๆเองพี่น้อง ประมาณนี้ครับ แพ็คใส่ถุงแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสะดุ้งเห็ดครับผม เห็ดที่หามาได้นะครับผม เห็ดเยอะขนาดไหนเวลาเราลวกผ่านความร้อนก็จะหดเหลือประมาณแค่นี้ครับผม ได้แค่2ถุงก็ถือว่าได้แกงใหญ่ๆอยู่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะขอปิดคลิปไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่มอบให้อีสานสายเลาะชาแนลนะครับผมสำหรับคลิปนี้บาบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ